สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมประเทศไต้หวันที่มีชื่อว่า Aperture หรือที่แปลว่ารูรับแสงนั่นเอง จะเป็นยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ มันอาจจะเป็นชิ้นส่วนของกล้องก็ได้ แต่ที่แน่ๆเลยคือตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นสถานที่ที่คล้ายกับโรงพยาบาลเป็นอย่างมาก เอาเป็นว่าเรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับไป ทำไมถึงมีเสียงนก มันดูเป็น
你还在玩啊？
<laughs> ธรรมชาติมากเลย นี่ยังเล่นกับกล้องนั่นอยู่อีกเหรอ
相机有那么好玩吗？
มันสนุกหรือยังไงสำหรับนายอะ
不然你看那片森林好了，给你拍一张。
ถ้างั้นก็ลองหันไปที่ป่าตรงนู้นดูสิ แล้วก็ถ่ายรูปมันซะ ให้กดถ่ายรูปเหรอ แล้วไหนอะ <laughs> ไหนถ่ายรูปมันมืดไปหมดเลยอะ คือยังไงนี่ เรากดถ่ายแล้วนะครับ
什么？没有画面？
หมายความว่ายังไงที่ว่ามันมืด
给我看看。
เอาไหมฉันสิ
你镜头盖没有拿下来啦。
อ๋อนายลืมเปิดเลน <laughs> เราลืมเปิดเลนนะครับ มันก็เลยแบบมืดนั่นเอง ต่อไปก็กดเอาเลนออกนะครับ คลิกซ้าย โอ้โห สว่างแบบสวยด้วย <laughs> บรรยากาศมันดูแบบ น่าอยู่ น่าเล่นมาก โคตร wholesome แล้วให้ถ่ายอะไรอะไปที่ป่าใช่ปะ แชะ ไม่ใช่เหรอ ตรงไหนคือป่าตรงเนี้ยนะ <laughs> ดูไงเป็นป่า ดูไงก็แม่น้ำหรือเปล่า ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีรูปกี่รูปเนี่ย ถ่ายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นเกมที่ดูแบบ wholesome มากๆนะครับ อบอุ่นหัวใจเลยอะ เกมแบบนี้มันอยู่ใน tag horror game ได้ยังไง <laughs> มันจะเป็น horror game ใช่ไหมเกมแบบนี้ โอเคครับ เรามีเตียงนอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เก๊ะ เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ หน้าต่างก็เปิดไม่ได้เช่นกัน โอเค แล้วประตูตรงเนี้ย มันคือประตูจริงใช่ไหมเนี่ย เปิดยังไงไม่เห็นมีลูกบิดเลย เอาเปิดได้เฉย แล้ว ข้างในมันมืด อ๋อ มันคือตู้เสื้อผ้านะครับ ไม่มีอะไร เก๊ก็เปิดไม่ได้ มีไว้ทำไมเนี่ย <laughs> ตรงนี้ปิดได้ แล้วฝั่งเนี้ย เปิดได้ปะเปิดไม่ได้เหมือนกัน มีปฏิทินอยู่นะครับ ไม่มีของเลยเหรอห้องเนี้ย มันบ้านเราใช่ไหมเนี่ย โอเค วันนี้วันที่6นะครับ วันอังคารที่6 เดือนกรกฎาคม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมาก ประตูเปิดได้แล้วมัน <laughs> ทำไมมันเป็นการแง้มอะประเด็นคือเปิดอัดหน้าด้วยนะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า นี่เราอยู่บ้านคนเดียวเหรอเนี่ย ปัญหาเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่บ้านเราเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่ามันแคบนะครับ มันไม่เหมือนบ้าน ไม่เหมือนอพาร์ตเมนต์ ไม่เหมือนหอเลย คือขนาดหอที่ผมเคยอยู่มันยังกว้างกว่านี้เลยนะ ทางเดินเนี่ย โอเค ด้านขวามีเหมือนกับน้ำแข็งเกาะอยู่นะครับ เปิดก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ได้ น่าจะเป็น ห้องนั่งเล่นเหรอ ใช่ไหม แต่มีเตียงนะครับ เราออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่า มีรองเท้าให้ ไป อย่ากันนั้นเลย เป็น cutscene <laughs> เดี๋ยว มันกลับมาที่เดิมไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ แต่ว่ามีของเพิ่มนะครับ เป็นกล้องใช่ไหม เป็นหนังสือ การ set up แบบรวดเร็ว รวมถึงกล้องนะครับ มีกล้อง แบตเตอรี่ charger แล้วก็ memory card นะครับ แล้วเราจะต้องชาร์จอย่างน้อย 2 ชั่วโมงถึงจะใช้ได้ โปรดอ่านก่อนที่จะใช้นะครับ แค่นี้เหรอ อันนี้ใช่ปะ memory card ที่ว่า 32 กิก Star Platinum <laughs> ไม่รู้ทำไมนะยี่ห้อนี้มันทำให้ผมไฮยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้เวลา 6:15 น.หรือ 8 โมงนะ มันไม่มีบอกนะครับว่า AM หรือ PM แต่ว่าดูจากแสงแล้วเนี่ย น่าจะเป็น 8:15 มากกว่า ตอนนี้วันที่ 27 เราไปกันต่อเลยดีกว่า ฮะ วันที่ 27เหรอ เราข้ามมากี่วันเนี่ย 21 วันเลยเหรอ <laughs> โอเค แล้วเราไปได้ปะเปิดประตูไม่ได้ อ๋อ เปิดได้นะครับ เราแค่ไม่ใกล้เพียงพอ ฮะ สถานที่มันเปลี่ยนนะเนี่ย บรรยากาศมันเริ่ม <laughs> น่ากลัวขึ้น แล้วราวจับมันมีแค่นี้ ผมเชื่อมั่นเลยว่าต้องมีคนตกบันไดอะเอาจริงๆ ข้างหน้ามันดูมีแสงลอดออกมาด้วยนะครับ สวัสดี ตอนนี้ก็ตอนเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กี่โมงเนี่ย 6:26 น.โอเค มีของด้วย มันคือ charger แต่ว่าเราไม่สามารถเก็บได้นะครับ เก็บมันมาไม่ได้เลย แล้วประตูพวกนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ รูปภาพก็รูปภาพเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน แล้วทำไมรูปภาพนี้มันขาวอะ เปิดไม่ได้เหมือนเดิมเช่นกัน วิ่งก็ไม่ได้ <laughs> แสดงว่าไม่มีหนีผีนะครับ ถ้าเกิดว่ามันวิ่งไม่ได้แบบนี้ มีของเหรอ ใช่ของปะ ไม่ใช่ เป็นหลอดไฟเฉยๆ เสียงอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ เหมือนมีคนเปิดประตูให้ หรือผมหูแว่วไปเอง เปิดเลยละกัน สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วด้วย สองทุ่มยี่สิบหก นาทีวันที่ 27 เหมือนเดิมนะครับ วันเดิม แค่เวลาเปลี่ยนเท่านั้นเอง มีของให้ด้วย มีกล้องด้วย เป็นคาเมล่าเฉยๆ ตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่ อ๋อ สาเหตุที่เราเก็บ charger ไม่ได้เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่ามันมีแค่ charger ไง จะเอาไปชาร์จกับอะไรใช่ไหม เท่านี้เราก็สามารถชาร์จได้แล้วนะครับ แล้วเนี่ยขาตั้งกล้องไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากว่ากล้องยังไม่สามารถใช้งาน ถ้าอย่างนั้นเรารู้เลยว่าเราต้องทำอะไร ตอนนี้นี่คือเวลา 2 ทุ่มใช่ไหม แต่ว่าข้างบนเนี่ยเป็นเวลา 6 โมงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือชาร์จแบตนั่นเอง ไปไปไป <laughs> เหมือนรู้ว่าต้องทำอะไร ชาร์จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ต้องรอใช่ไหม เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการชาร์จนะครับ นั่นไง แล้วเราก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อไปเก็บกล้อง เป๊ะเลย ผมบอกเลยว่าอย่างเซียน <laughs> เกมมันเหมือนทำมาให้แบบเดาได้ง่ายๆนะครับ ใช่ปะ เสร็จแล้วใช่ปะ เรียบร้อย แบตเตอรี่ที่ชาร์จเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปวางกล้องนะครับ ตรงนี้ เราทำอะไรอะ ถ่ายรูปห้องตัวเองเนี่ยนะ
你还在玩啊？
เอา
相机有那么好玩吗？不然你看那片森林好了，给你拍一张。
ขอบคุณสำหรับเสียงพากย์นะครับ แต่ขอโทษที ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ซับก็ไม่มีให้ หมายความว่ายังไงเนี่ย เปิดได้ยัง ก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ปฏิทินหายไปแล้วด้วย แล้ววันนี้อะไรอ่ะ ไม่มีเวลาบอกนะครับ เศษกระดาษเหรอ เกรดของฉันเนี่ยค่อนข้างห่วยเลย ฉันจะต้องเก็บเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นมัน อุ้ย มันจะเล่นเรื่องอะไรเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาชีวิตก็ได้นะครับ พอเริ่มแรกเรามานี่คือย้อนอดีตไปแล้วอะ หรืออันนี้คืออดีต มันคือยังไงกันแน่ ปัจจุบันหรืออดีต ทุกอย่างมันมีแต่คำถามนะครับ แต่คำตอบไม่มีเลย เปิดได้ปะ มันคือห้องอะไรนี่ เปิดก็ไม่ได้ อู้ประตูเปิดต้อนรับแบบนี้ ผมบอกเลยนะ มีประเด็นอะมีประเด็นแน่ๆ ประตูมันปิดไง แล้วจะเปิดไว้ทำไมตั้งแต่แรก อุ้ย ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าผมหันหลังไปเนี่ย มันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังปะคิดว่า เอาไงดี พร้อมปะพร้อมปะทุกคน พร้อมนะ เราจะหันไปอย่างช้าๆ แล้วก็ชัดๆนะครับ ถ้าจะแบ้นะ ถ้าจะแบ้นะไม่มีอะโธ่เอ้ย เสียงอะไร กะแล้วว่าต้องไม่มีไง โอ้ เอ้า อยู่ๆก็วาร์ปเมื่อกี้มาเห็นขาเลยดำๆก็ไม่รู้นะครับ ข้างหน้ามีไฟเปิดอยู่ พร้อมกับเก้าอี้หรือโต๊ะเนี่ย แล้วก็เศษกระดาษตอนแรกนี่ ใช่ไหมน่าจะเป็นเศษกระดาษนะครับ กดดูเป็น cutscene ด้วย ทำไมถึงวางอยู่บนโต๊ะนี่ล่ะ คืออะไรเอ่ยอุ้ย
为什么偷改分数？
warp มาไงเนี่ย <laughs> อยู่ๆเจ๊ก็ warp มา ใครอะแม่ของเราปะหรือป้า เขาเขียนเอาไว้นะครับ แต่เร็วมากเลยนะ แทบอ่านไม่ทันอะแต่อ่านทันอยู่ เขาบอกว่าทำไมเกรดถึงตกขนาดนี้ สุดท้ายแล้วฉันก็ยังโดนจับได้อยู่ดี แย่แล้วไง แสดงว่าพ่อแม่นี่ฝากความหวังไว้ที่เรามากเลยนะ อ๋อ นี่ไงห้องตอนแรกของเราที่เราเข้ามาไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เข้ามาได้แล้ว นึกว่าเป็นน้ำแข็งซะอีก สรุปไม่ใช่นะ อุ้ย เงายังอยู่อีกเหรอ ตัวอะไรอะ ไวซะด้วย <laughs> แล้วไวด้วยไง ไปไหนแล้ววะลุง เป็นลิงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้นะครับ มันไปที่ห้องของเราอะ จะเจอความจริงเลยปะเนี่ย เปิดได้ด้วย สวัสดี อยู่ไหนอะไม่แบ้เหรอ เขาไม่แบ้นะครับ แล้วเรากลับมาที่เดิมอีกแล้วมันวนลูปอะไม่มี นึกว่าจะโผล่มา เปิดได้ปะเปิดไม่ได้เหมือนเดิม เราจะได้เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วปะข้างนอกมันมืดอะ เปิดไม่ได้ ก็ต้องเดินกลับปะหรอ โอเคนะครับ ถ้าไม่มี <laughs> ต้อนรับเหรอ ต้อนรับใช่ปะโอเค เราสามารถกดพีคดูได้ด้วยนะ ช้าๆ ใจเย็นๆนะ
再这样下去不行啊！
จะปล่อยให้เด็กของเราเนี่ยทำตามที่เขาอยากทำไม่ได้นะ
整天让孩子玩这些有的没的，成绩都不行这个样子。
เกรดของเขาเนี่ยมันทุเรศมากเลย
这还不是因为你一直逼他？
นั่นก็เพราะว่าคุณกดดันเขามากเกินไปไง
现在也才学期初，
มันเพิ่งจะเปิดเทอมเองนะไม่ได้ยินที่อาจารย์พูดเหรออีกตั้งหลายปีก่อนจะมีการทดสอบ
老师也不是说了吗？你学测还有很久。
很久，你跟我说很久，
หลายปีเหรอ จะบอกว่ามีเวลาอีกตั้งหลายปีลูกของเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเรียนตอนนี้ใช่ไหม
你是知道学测要考3 年份的内容吗？现在不开始念，什么时候才要念？
พูดจาดีๆนะเขาเหมือนกับคุณเลยที่ชอบทำแต่สิ่งน่าเบื่อน่าเบื่อ
整天找些有的没有的，
ทำไมทุกคนต้องใช้เวลาเรียนรู้ในการเป็นช่างภาพนานขนาดนั้นด้วยยังไงซะทุกๆคนเขาก็
那个像马要花那么多时间研究，谁不会按快门？
你不懂就闭嘴。
รู้การถ่ายรูปอยู่แล้วไม่ใช่หรือยังไง
解放你就很厉害吗？
เงียบซะที่เธอพูดแบบนี้ก็เพราะเธอมีงานที่มั่นคงยังไงล่ะ
成天你只有钱，你什么时候变成一个这么肤浅的女人？
งานนั่นน่ะทำให้เธอรู้สึกว่าเหนือกว่าใช่ไหมล่ะ
你说。
ฉันน่ะทำงานหนักเพื่อครอบครัวและสิ่งที่ฉันขอก็คืออย่าตามใจลูกแค่นั้นเองแล้วเธอกลับมาบอกว่าฉันทำงานที่เหนือกว่าเหรอ
我辛苦经营家，今天只是要求你不要带坏儿子。来你给我等一下。
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึงอะไรเหรอแม่ คือเขากำลังคุยกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเราเนี่ยแหละ พ่อแม่ทะเลาะกันเพราะเราอะเนี่ย แล้วไม่มีอะไรเลยเหรอตอนนี้ <laughs> ทำไมเราถึงทำอะไรต่อไม่ได้เลย อ๋อ เราจะต้อง
谁叫你偷听的？
อ๋ออุ้ย เดี๋ยว อยู่ๆก็โดนแม่ไล่ แล้วแม่มาจากไหนเนี่ย หลังประตู อะโธ่เอ๋ยกำลังจะบอกเลยนะครับว่าเขากำลังพูดเรื่องเราอยู่แล้วก็ทะเลาะเรื่องเราด้วย มีสองทางเหรอ มันต่างกันยังไงอะซ้ายกับขวา ยอมรับความรักของแม่ อ๋อ ก็คือตั้งใจเรียนน่ะเหรอ เราตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนไม่ได้ด้วยแล้วดูซับดิ <laughs> ซับเป็นภาษาจีนน่ะ ไต้หวันน่ะ โอเค เรารับความรักของแม่ไม่ได้ ถ้างั้นก็ รับความรักของพ่อไหม เปิดประตูรับด้วย
你一直逼他，
ขึ้นมาเลยใช่ไหมได้ครับพ่อ
现在也才学期初。
ผมติดรถไปด้วยนะ พ่อเราจะพาเราไปไหนอะขี่รถ หนีออกจากแม่เหรอ แบบทิ้งแม่อะไรแบบนี้ โอ้ เราอยู่ในรถแล้ว สวัสดีครับพ่อ ทำไมผมมองไม่เห็นหน้าพ่อเลย
这样下去不行啊！
ลูกจะทำอย่างที่ลูกต้องการไม่ได้นะเกรดของลูกเนี่ยมันห่วยมาก
你考这次也很平等，成绩都已经退步成什么样？
ครับ ผมเข้าใจ แต่ว่าผมอยากทำในสิ่งที่ผมอยากทำไง มี2 choice นะครับ choice แรกก็คือเงียบๆ กับ choice ที่2 <laughs> เดี๋ยวนะ ผมอ่านกลับกันนะ มี2 choice นะครับ choice แรกก็คือเปิดเทอมเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเองนะ และการประเมินทดสอบเนี่ยมันก็ยังอีกตั้งหลายปี กับ choice ที่2นะครับ ก็คือเงียบเอาไว้ เราตอบ choice แรกเนาะ เพื่อเป็นการอธิบายให้พ่อฟังนะครับ พ่อมันอีกตั้งนานนะกว่าจะสอบอะ
许志现在不念，之后怎么来得及？
ก็คือจะบอกว่าค่อยเรียนทีหลังก็ได้ว่างั้น
你有那么聪明吗？
ลูกฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ ก็พอตัวนะพ่อ จริงๆ <laughs> โอเค เรามี2 choice เหมือนเดิมนะครับ choice แรกก็คือความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมเนี่ยคือการได้ใช้เวลาร่วมกับพ่อนั่นเอง โดยการถ่ายรูปกับพ่อนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วพ่อล่ะ พ่อเกลียดสิ่งที่ผมทำอยู่ แต่สิ่งที่พ่อทำก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เราตอบ choice แรกนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาทะเลาะกันนั่นเอง เพราะถ้าเกิดอยู่ๆทะเลาะกันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะโดนอะไรบ้างนะ เราตอบไปแล้ว
你还敢扯到我身上？
อ๋อเหรอเป็นความผิดฉันใช่ไหม
我花钱让你念书，结果呢？
ฉันส่งแกไปที่โรงเรียนแล้วนี่คือวิธีที่แกตอบแทนฉันเหรอ
浪费我的辛苦钱，现在还敢顶嘴？
เสียดายเงินจริงๆเลย แล้วคราวนี้ก็เถียงฉันอีก โอ้โห ผมต้องมีสิทธิ์ดิ พ่อผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะ choice แรกนะครับ อย่างน้อยผมก็ทำการบ้านเสร็จนะ กับอันที่2นะครับ เป็นเงินของแม่ต่างหาก พ่อนะหาเงินได้ไม่มากพอ ถ้าตอบอันที่2นี่เราโดนอัดแน่เลย <laughs> ตอบอันแรกนะครับว่าผมทำการบ้านเสร็จไงพ่อ ผมก็พยายามอยู่ในสิ่งที่ผมทำอ่ะ
只会找借口，
ข้ออ้าง
将来出社会之后还可以让你随便找理由吗？
ไม่มีใครฟังข้ออ้างของลูกหรอกนะถ้าเกิดว่าลูกทำงานแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่หยุดเลยดิ พ่อ มันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ ถ้าเกิดว่าพ่อยังพูดเรื่องเดิมๆ ในสิ่งที่แม่บอกไปแล้วอ่ะ กับอันที่2นะครับ พ่อพูดถูก แต่ว่าผมเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้าง ที่ทำให้พ่อบอกว่าพ่อไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้ เราตอบข้อแรกแล้วกันเนาะ เขาจะได้ไม่ด่า <laughs> เข้าใจหรือยังพ่อ
你跟你妈都，
ทั้งแกแล้วก็แม่แก
因为你们，
ฉันน่ะเสียสละความฝันของฉัน
我当初被迫放弃梦想，
และตอนนี้ฉันก็ติดอยู่ในครอบครัว
从此困在这个家，困在。
อุ้ย ครอบครัวอะไร <laughs> เราขับเร็วหรือเขาขับเร็ววะเนี่ย อุ้ยเสียงหยดน้ำ เราตื่นมาในโรงพยาบาลตอนต้นเกมเลยนะครับ ไอฉากแรกอะ โอ้โห เรื่องราวนี่มันอะไรกัน เราไม่ได้ทำตามความฝันนะครับ เนื่องจากว่าแม่เดี๋ยวบังคับให้เราให้มีเกรดที่ดีมากขึ้น ส่วนพ่อเราเข้าใจเราเป็นอย่างดี แต่ถึงจะเข้าใจเราเขาก็ไม่สามารถเถียงแม่ได้อยู่ดีนะครับ มันเป็นปัญหาครอบครัวเนาะเรื่องนี้ แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรอะผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการที่เด็กคนหนึ่งจะได้มีความสุขนั่นเอง ปล่อยให้เขาทำไปเถอะในสิ่งที่เขาอยากทำ เปิดประตูมาข้างนอกนี่แสบตาเลย มันโรงพยาบาลจริงปะเนี่ย
你还在玩啊？
ยังเล่นกล้องอยู่อีกเหรอ
相机有那么好玩吗？
สนุกหรือเปล่า
不然你看那一片森林好了，给你拍一张。
ถ้างั้นลองมองไปที่ป่าตรงนู้นสิ แล้วลองถ่ายรูปดู กดถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือความทรงจำอดีตแล้วเนี่ย
什么？没有画面？
เป็นยังไงบ้าง
给我看看。
มันมืดเหรอ เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ
你镜头盖没有拿下来。
เธอลืมถอดฝาเลนน่ะ สุดท้ายแล้ววิวตรงนี้ก็เป็นทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบ เป็นจุดที่มีความทรงจำมากมาย ทั้งพ่อของเราแล้วก็ตัวเรา ว่าแต่ว่าเราตายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สรุปแล้วเราตายหรือเปล่า พ่อเราด้วย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกมนี้ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าถึงเรื่องราวมันจะสั้นแต่เรากลับเข้าใจความรู้สึกของตัวละครเป็นอย่างมากเลยนะ คงจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันตรงกับใครหลายๆคนในบ้านเราด้วยแหละ <laughs> ผมเชื่อว่าเลยว่าคนดูก็ต้องมีบ้างแหละเนาะที่เข้าใจความรู้สึกของตัวละคร เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าตกใจตรงไหนอะไรไงอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ